ประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ น้องๆครับ ที่เราได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วคือ ประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัวนะครับ ซึ่งก็คือสิ่งดีงามที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นประเพณีในครอบครัว เช่น การทำบุญวันเกิด และวัฒนธรรมในครอบครัว เช่น การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ เชื่อฟังคำสั่งสอน และความผูกพันรักใคร่ในครอบครัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นและมีความสุขอีกด้วยครับ
เล่าสู่กันฟัง
อยากให้น้องๆลองออกมาเล่าสู่กันฟังว่า น้องๆรู้จักประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นของตนเองมีอะไรบ้าง น้องๆครับ ก่อนเข้าไปเรียนรู้ เรามารู้จักกับคำว่า ท้องถิ่น ซึ่งก็หมายถึง ชุมชน หมู่บ้าน หรือเมือง นั่นเองครับ ในชุมชนแต่ละชุมชนตั้งอยู่ที่พื้นที่ที่แตกต่างกัน ทำให้แต่ละท้องถิ่นมีประเพณีและวัฒนธรรมแตกต่างกันไปด้วย หรือถ้าชุมชนบางชุมชนอยู่ใกล้กัน ก็จะทำให้มีประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นที่คล้ายกันได้ครับ ดังนั้นในประเทศไทยของเราก็มีอยู่หลายภาค ก็จะมีประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่น ประเพณีปอยส่างลอง ลอยกระทงสาย แข่งเรือล้านนาในภาคเหนือ ส่วนทางภาคอีสานจะมีประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีไหลเรือไฟ ส่วนภาคกลาง ประเพณีแข่งเรือยาว ประเพณีวิ่งควาย และทางภาคใต้จะมีประเพณีชักพระ ประเพณีการแข่งเรือยอกอ เป็นต้น เอาล่ะครับได้รู้จักประเพณีต่างๆกันมาบ้างแล้วนะครับทีนี้เราไปดูประโยชน์ของประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นไปพร้อมๆกับพัดและครอบครัวของพัดกันเลยครับ พ่อกับแม่พาพัดไปดูการแข่งเรือยาวของจังหวัดที่มีขึ้นเป็นประจำทุกปีบรรยากาศริมแม่น้ำที่ใช้สำหรับการแข่งเรือยาวมีเสียงอื้ออึงของผู้คนที่มารอดูการแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้
คนเยอะจังเลยครับคุณแม่
นั่นสิ ยังพอมีที่ให้มองเห็นการแข่งขันอยู่หรือเปล่าเนี่ย การแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้ว
อ้าวพัด มาตรงนี้มา ยังมีที่ว่างอยู่
ขอบคุณมากครับคุณป้า
ไม่เป็นไรจ้ะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ การแข่งขันเริ่มแล้วล่ะครับ
พัดส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานจนกระทั่งการแข่งขันคู่แรกจบลง
สนุกจังเลยครับ พายเรือกันเร็วมากๆเลยครับ
อืม แล้วพัดรู้ไหมว่าเขาพายเรือยาวกันได้ยังไงจ๊ะ
เขาก็ให้คนหลายๆคนมาช่วยกันพายเรือน่ะสิครับ
จะพูดอย่างนั้นก็ถูกจ้ะ แต่การพายเรือด้วยกันเยอะๆแบบนี้น่ะ จะต้องอาศัยความสามัคคีกันมากๆเลยนะ เพื่อที่จะได้พายไปข้างหน้าพร้อมๆกันให้ถึงเส้นชัย
น้องๆครับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นการแข่งขันเรือยาวจะแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างสายน้ำกับชีวิตของคนในพื้นที่นั้นๆและที่พัดได้ไปเห็นนั้นเป็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ แต่กว่าที่ลูกเรือแต่ละคนจะบังคับและออกแรงพายให้เรือแล่นไปข้างหน้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ซึ่งประโยชน์ที่ได้จากประเพณีแข่งขันเรือยาวก็คือจะต้องอาศัยการฝึกซ้อมความอดทน และความสามัคคีกันด้วย อีกทั้งประเพณีนี้เมื่อจัดขึ้นในชุมชนนั้นก็จะทำให้คนในครอบครัวได้ออกมาเชียร์ทำกิจกรรมร่วมกันเกิดความสนุกสนาน และส่งผลให้มีการสืบสานต่อประเพณีวัฒนธรรมนี้ไปอีกหลายรุ่นครับ น้องๆครับวันนี้ที่บ้านของเพลินก็เตรียมของจะไปทำบุญกันกับครอบครัวในวันวิสาขบูชา เราไปติดตามเรื่องราวของบ้านเพลินกันครับว่าจะปฏิบัติตนตามประเพณีทางศาสนาอย่างไรบ้าง เหมือนกับครอบครัวของน้องๆหรือเปล่า บ้านของเพลิน แม่และคุณยายเพลินกำลังช่วยกันทำกับข้าวและเตรียมของเพื่อไปวัดกันในวันพรุ่งนี้ เพลินจึงเดินเข้ามาหา
คุณแม่กับคุณยายทำกับข้าวเตรียมของเยอะแยะเลย จะไปไหนคะ พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญที่วัดกันลูก เพลินรีบเข้านอนนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
ครอบครัวเพลินตื่นแต่เช้า มีคุณพ่อ คุณแม่ คุณยายและเพลิน ไปทำบุญที่วัดแถวบ้านร่วมกันในวันวิสาขบูชา
คนเยอะแยะเลยค่ะคุณแม่ ใช่แล้วลูก วันนี้เป็นวันพระใหญ่ไงลูก วันพระใหญ่คืออะไรคะ หนูไม่เคยได้ยินเลย วันพระใหญ่ก็คือ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็มีวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาไงลูก แล้ววันนี้ที่เรามาทำบุญ ก็เป็นวันวิสาขบูชา
แล้วเพลินรู้ไหมว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญอย่างไร
อ๋อ หนูทราบค่ะ คุณครูเคยสอน เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ตรงกันในวันเดียวกัน ก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกค่ะคุณยาย แล้ววันวิสาขบูชา เรามาทำบุญแล้วต้องทำอะไรอีกคะ
ส่วนใหญ่เราทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะฟังธรรม บางคนก็บำเพ็ญประโยชน์ที่วัด เช่น ช่วยกันปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดวัด เป็นต้น พอตอนกลางคืนก็จะนำธูปเทียนดอกไม้ไปเดินเวียนเทียนรอบโบสถ์กัน
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
งั้นเราไปตักบาตรกัน คืนนี้เราจะไปเวียนเทียนกัน เพลินเดินจับมือแม่ไว้นะลูก เป็นยังไงบ้างครับ ดูเรื่องราวครอบครัวของเพลินเรียบร้อยแล้ว เห็นถึงการเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีทางศาสนาในวันวิสาขบูชาว่า ในวันสำคัญสำคัญ พุทธศาสนิกชนที่ดีจะปฏิบัติการอย่างไรบ้าง เช่น บ้านของเพลินก็จะไปทำบุญตักบาตร ฟังธรรมและเวียนเทียนรอบโบสถ์กัน ซึ่งน้องๆเห็นไหมครับ ว่าประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามประเพณีวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนนั้น มีแต่สิ่งดีงาม ทั้งยังสร้างความผูกพันในครอบครัว สร้างความสัมพันธ์อันดี เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนในท้องถิ่น และยังส่งผลให้เกิดความสามัคคีในชุมชนอีกด้วยครับ เราเป็นคนไทยควรสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นตัวเองให้คงอยู่สืบไปนะครับ
ให้น้องๆจับคู่ภาพต่อไปนี้ว่าภาพที่เราเห็นแต่ละประเพณีและวัฒนธรรมนั้นเราควรปฏิบัติตนอย่างไรบ้างโดยให้น้องๆเลือกข้อความใส่ลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพค่ะ
ทำบุญตักบาตรและเวียนเทียน สรงน้ำพระและก่อเจดีย์ทราย วัสดุทำมาจากธรรมชาติเพื่อลอยขอขมาแม่น้ำ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกตอบคำถามจากเรื่องราวที่เรียนมาให้ถูกต้องนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดคือวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น การเวียนเทียนในวันมาฆบูชา ข้อสอง ใครปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่น เต้ยไปร่วมงานแข่งเรือยาวประจำปี ข้อสาม ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น วันเพ็ญก่อเจดีย์ทรายในวันสงกรานต์ ข้อสี่ ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีแล้ว ในท้องถิ่นเราจะเป็นอย่างไร เกิดความสามัคคีและมีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี น้องๆตอบกันได้หรือเปล่าครับ เรามาดูคำตอบพร้อมคำอธิบายกันครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดคือวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น คำตอบคือการเวียนเทียนในวันมาฆบูชา เพราะการเวียนเทียนเป็นการปฏิบัติเข้าร่วมประเพณีทางศาสนาในท้องถิ่นของตนเองได้ ข้อสอง ใครปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่น คำตอบคือเต้ยไปร่วมงานแข่งเรือยาวประจำปี เพราะการแข่งเรือยาวประจำปีเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่น ซึ่งเต้ยเข้าร่วมก็เป็นการปฏิบัติตนที่ดี ส่วนพัดทำการบ้านส่งครูทุกครั้ง และเบิ้มเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสี ไม่ได้เป็นการปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่น ข้อสาม ข้อใดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น คำตอบที่ถูกต้องคือวันเพ็ญก่อเจดีย์ทรายในวันสงกรานต์ ถือว่าวันเพ็ญปฏิบัติตนโดยเข้าร่วมประเพณีทางศาสนาในท้องถิ่นของตนเองนั่นเองครับ และถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามของไทยด้วยนะครับน้องๆ ข้อสี่ เมื่อเราปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีแล้ว ในท้องถิ่นเราจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ เมื่อเราปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมและประเพณีในท้องถิ่นแล้วก็จะทำให้เกิดความสามัคคีและมีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของตนเองอีกด้วยครับ อีกทั้งยังสร้างสัมพันธ์อันดีของคนในท้องถิ่นครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ น้องๆเข้าใจของประโยชน์ในการปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเองแล้วนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกนะครับ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอติดตามครับ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่เรียนมานะครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ